วิดวิ
นี่ตัวของ We Want to Move to Move It เลยนี่ตัวเอกเลยนี่
วว้าวว้าว ว้า ว
ฮิปโปฮะ ขอให้ดูก่อนว่างานพลาสติกนี่เทพขนาดไหน
สวยเนาะเงาวับเลย
ใช
แล้วตัวนี้ใหญ่ด้วยนะเป็นตกปลาที่ใหญ่มาก
่ ใหญ่มากเปิดออกไปเลยดีกว่า
อันไหนเปิดซิเปิดซีฟังก์ชันมีอะไรบ้าง
ชื บ นี่มีที่ตกปลาเป็นแม่เหล็กด้วย
เออ เออ ซึ่งตัวเนี้ยปากเป็นแม่เหล็กทุกคนดู
แล้ว จุดขายของมันก็คือตัวเนี้ย นี่นี่ดู
นี่นี่นี่
เสียบ power bank เล่นได้ ไม่ต้องใช้ถ่าน
เออคือเล่นได้ทั้งวันว่างั้นเถอะ
จะจะตามใจเลย
ไม่ต้องใส่ถ่านและประหยัดตังค์
แล้วก็ นี่จุดขายจุดหนึ่ง่ที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปเจ้าค่ะ
นี ที่ช่า ง อืมใส่เข้าไป
ตัวท็อปเพราะว่าเราตกปลามาแล้วเรามาชั่งได้ด้วย
อ่ามันเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการ 2 in 1 นะก็คือช่าง
ใช่ ไม่ใช่แค่เล่นสนุก
โอ้ใช่ช่างได้มีการ์ด
เรามีประโยชน์ด้วย นี่เราจะตกกี่ตัวสมมติว่าตกมาสองตัวฟึบเราก็เอาปลามาใส่ตรงนี้สองตัว
อืม อืม
ให้น้องตกสองตัว
ใช่
ฟึบ
ปึ๊บ
ฟึบมันก็จะ
ปึ๊บ
อ่า balance เห็นไหมมันชั่งกิโล
balance ได้
เล่นแล้วสร้างสรรค์นะตัวเนี้ย
อ่ะ ไหนลองเล่นซิเปิดสวิตช์หน่อยชื่อ
ครับ อันนี้จะมีเพลงหลายเพลงเขียนไปเรื่อยๆ
อืม น่าเล่น
มีนิทานด้วยเป็นภาษาอังกฤษ
อืม คราวนี้เวลาเล่นคุณแม่ก็บอกว่า สมมติเอาเลขสองใส่ ก็บอกให้น้องลองตกปลาซิ
อ่าสองตัวใส่ให้แล้วฮะถ้าใส่มากเกินมันก็จะ
เอาไปใส่สองตัว อะไรประมาณอย่างเงี้ย
ล้มมาเพราะมันหนักเกินกว่า
ใช่เห็นไหมมันก็ไม่ balance กันเนาะก็มีการ์ดเอาไว้สอนไหนหลานที่บ้านชอบมากเลยไหน
โอเค
confirm หน่อยสิครับ
น่าเล่นมากๆเลยครับ
โอ้โห การันตีโดยผู้เล่นจริงจ้า